นี่นะครับผมวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอากลับมาอยู่กับ กันตภณคนกินแดดที่ก็แล้วครับผมติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับสูบน้ำ อันนี้เพื่อการเกษตรเพิ่นให้น้ำให้งัวเพิ่นเนาะอย่างที่ทิวทัศน์ มันไหลไปหน้าครับผม อันนี้บ่มีไฟฟ้าเข้ามาเลยบ่ครับบ่มีเสาไฟเลยเนาะ <laughs> บ่มีเสาไฟเลยไอ้ผมเคยมาติดแต่อยู่ แยกบ้านสมจิตนะครับเจ้าของหน้าอย่างว่าซื้อหน้าน้อยบ่ ครับที่มันอยู่สองผัวเมียเพิ่นเห็นไหมอันนั้นชุดไฟหมื่นกว่าบาทนะครับผม อันนี้ก็เป็นชุดน้ำครับชุดน้ำปั๊มแรงครึ่งนะครับแฮนดูโลคือเอาละครับมาตรฐาน นะครับแผงสามแผ่นครับผมอ่ารองรับแผงได้ถึงแปดแผ่นเลยตัวนี้นะครับอันนี้เพิ่นเอาแบบแค่พอเพียงก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่น สาเพิ่นก็ บ้านได้ขุดว่าสามันสาหน่อยเยอะนี่สูบมามือเดียวก็ล้นแล้ว นะครับผมขนาดสาทำนี่ นะครับตัวนี้อยู่ประมาณแปดคิวครับผม แปดคิวนะตัวนี้สามแผง เป็นท่อนิ้วครึ่งครับปั๊มแรงครึ่งนะครับแฮนดูโลนะครับ แผงสามแผ่น อันนี้กระแดดไม่ค่อยมีเทศจากอ่าระบบ switching นะครับนี่ อ่ากระแดดประมาณนี้เดี๋ยวให้มือ มืออื่นนะครับให้เพิ่นเปิดทิ้งไว้เลยตัวนี้น้ำมันก็ เริ่มใสแล้วมันยังเหม็นอยู่นะครับน้ำยังเหม็นอยู่น้ำยังเหม็นอยู่นี่ครับ ก็ไหลอ่อยๆตามกำลังกำลังเลยครับกำลังไฟนะครับผม ปั๊มแฮนดูโลนะครับผม นี่ นะครับ รองรับอ่าแผงได้ถึงแปดแผ่นนะครับนี่อ่าเสิร์ชกันฝ้าคือเรานะครับกันฝ้าพา ตัวนี้การันตีนะครับไม่มีผ่าแน่นอนครับผม อ่า กันนอกกันในนะครับเขาเรียกว่านี่ของผมก็คือ ไอ้กันโค้งนะครับกันโค้งเสิร์ชนอกเสิร์ชในแล้วก็กันระบบกรองพร้อมนะครับนี่ surge protection นะครับ นี่ครับยาพ่วงนะครับแล้วก็ระบบ ไอ้ลงโค้งเรียบร้อยนะครับ ผม ลงจากโค้งนี่ครับโค้งเหล็กนี่นะมันยึดกันนะครับผม เสิร์ชสองชั้นนะครับปลอดภัยหายห่วงตัวนี้พื้นที่มันต่ำอยู่ก็ได้อยู่ประมาณร้อยห้าสิบเมตรครับระยะกันฟ้าผ่านะ ก็มันจะไม่ลงเลยไม่ลงแผงนะครับไฟก็ฟ้าก็ไม่ลงแผงจะลงดินเลยนะครับ เสือดึงลงลงดินลงเก่าเลยเอาไงไม่ต้องไปอ่าพึ่งเสือนะครับคือตั้งแต่บรมอาจารย์เนาะตั้งแต่หลายๆปีเนาะตั้งแต่หลายสิบปีมาเขาจะแนะนำให้แบบ คือโค้งแผงนะครับเขาแนะนำบอกอยู่แล้วผมก็บอกหลายคลิปเลยเนาะนี่แนะนำนี่ ครับช่างโดยมากจะไปลงแค่ surge นะครับมันจะ ป้องกันแค่ตู้แต่ว่าไฟมันยังลงแผงคือโอกาสที่มันจะ อ่ารั่วไหลมาหากับอุปกรณ์นะเฮ็ดให้มันไหม้มันพังได้หลายนะครับท่านใดที่ท่านได้ลงนะครับสั่งหรือว่าท่านลูกค้าที่สั่งซื้อไปติดเองนะครับผมก็แนะนำตามนี้เลยนะครับเพราะว่าโค้งแผงมันจะยึดกับพวกโลหะนะเขาก็ไปลงกับโค้งเลยเลย นะครับถ้าสั่ง อ่าเพิ่นบ่ลงให้เขาก็สามารถลงเองหรือว่าแนะนำให้ช่างเพิ่นอ่าซอยให้ลงให้ก็ได้นะครับ ลงโค้งเนาะลงโค้งแผงนั่นแหละโดยปกติแล้วเขาก็คือแนะนำให้ลงแผงนะครับ ผม ลงที่ surge แผงนะครับเขาจะเขียนไว้เป็นกาวสัญลักษณ์กาวก็คือต้องลงแผงอันดับแรกนะครับคืออันดับแรกเลยนะต้องลงแผงช่างทั่วไปเขาจะบ่ลงครับ เขาจะลง surge นะครับ เขาจะลงแค่ surge นะครับ surge นี่ก็ช่วยได้แค่กันกล่องที่ไฟนะครับ surge นี่มันจะกันไฟกระชากนะครับ อ่าไฟเกินมันจะดึงลงกาวลงดินนะครับนะ นะครับ แล้วก็ป้องกันกล่องแต่ว่าถ้าฟ้ามันลงแห้งมันอาจจะเอาบ่อยู่ก็ได้เพราะว่า surge มันจะมีระบุ อ่าเลเวลของมันอยู่นะครับว่า มันดึงได้กี่กิโลวัตต์ดึงได้กี่โวลต์นะครับนะฟ้าผ่ามานี่เป็นเป็นหมื่นโวลต์นะครับนะ ฟ้าผ่าเป็นหมื่นโวลต์แค่หางมันนี่ก็เป็นหลักหลายพันโวลต์นะครับนะเพราะฉะนั้นอย่าไปพึ่งแต่ surge อย่างเดียวนี่คือแนะนำนะครับนะแนะนำปัญหาที่มันเกิดผมก็พบมาหลายแล้วนะครับ อ่าที่ช่างทั่วไปที่เขาไปลงแล้ว นะครับ หลายครับแผงแตกแผงร้าวนี่หลายคันแผงบ่แตกก็ดีไปไดโอดพัง นะครับคันไดโอดพังก็ยังซ่อมแซมได้นะครับไดโอดมันจะมีกระเป๋ออยู่นี่ ไดโอดสามตัวนะครับนะถ้าเป็นแผงมาตรฐานจะมีไดโอดนะ อ่าแผงบางรุ่นจะไม่มีไดโอดเขาจะทำบายพาสใส่ทองแดงไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือจะซ่อมไปได้นะครับผม อันนี้ก็ อ่าติดตั้ง เดี๋ยวต้องสอบถามคุณท่านลูกค้าไปรีอยู่เพิ่น <laughs> นะครับผู้จ่ายตังค์เพิ่นเอาติดตั้งอยู่ว่านี่ยังครับผม หนองตะคองน้อย ตำตำบลโคกหวานบ่ ตำบลนี่ยังนะ
ตำบลโคกวาด
ตำบลโคกหวานอำเภอละหานทราย
ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์เอามันบ่แม่นขึ้นประคำครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ
ครับ
โอ้มันขึ้นโคกหวานมาดิ
ครับ
โอ้โคกหวาน อำเภอ ละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์เฮานี่ครับวิวทิวทัศน์เพิ่นแต่ว่านี่อ่าแดดมันอยู่หั่นคือมันบังต้นไม้เพิ่นนะครับ มันบัง มันบังมันบังแดดต้นไม้บังนะครับนี่ คือช่วงนี้จักโมงเลยเป็นเวลาจักโมงเลยเจ อ่าเพราะปั๊มน้ำกินเยอะกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าสามถึงสี่เท่านะครับที่ผมบอก อ่าถ้ามันบ่ไหวมันก็จะตัดไปเลยนะครับผมเพราะว่ามันกินหลาย นะครับนะ ก็ แนะนำเพิ่นก็คือให้เปิดไว้มื้ออื่นตั้งแต่มันจะไหลตั้งแต่เช้าเลยตัวนี้น่าจะไหลอยู่ประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้าเริ่มไหลเลยครับ มีแสงมาเนาะ อันนี้ก็ ซื้อคุณหน้าอย่างเนาะ
ครองชีพ
ฮะ
ครองชีพ
คลองชีพเนาะเออก็เพิ่นให้มาติดตั้งก็ได้ ฟังจากไหนครับวิทยุบ่
ครับ
ฟังจากวิทยุเนาะ
ฝากจะไปชีพแล้วก็ช่างเจ้าบอกเขาแนะนำไป
อ่าคืน อ๋อจบเขาแนะนำมาพร้อมครับผม อ่าสนใจก็โทรมาสอบถามด้านพลังงานแดดนะครับ รับติดตั้งทั่วประเทศแล้วก็ อ่าเดี๋ยวจะมีลงคลิปส่งของประเทศลาวพร้อมนะครับลาวอ่าไปที่สุวรรณเขตนะครับผม โทรได้ตลอดหลังสามทุ่มกรุณาโทรวันใหม่คือที่เบอร์ศูนย์เก้าหก สี่เก้าเจ็ดห้าแปดสองเจ็ดนะครับนี่ หลังสามทุ่มกรุณาโทรวันใหม่นะครับแล้วบางสันก็ฝากข้อมูลข้อความในไลน์นะครับแอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้ทั่วโลกนะครับ ทั่วโลกก็คือประเทศเพื่อนบ้านแหละคนที่ไปต่างประเทศเนาะเกาหลีเกาหลีเยอรมันเยอรมันนะครับ อ่าไต้หวันพวกนี้ก็หลายท่านที่ผมไปลงคลิปไปเบิ่งที่ว่าท่านลูกค้าเพิ่นอยู่ต่างประเทศแล้วก็โอนเงินมาให้ไปติดตั้งบ้านเกิดเพิ่นบ่ว่าสิเป็นอุดรนะครับ แถวอุดรแถวหนองคายนี่หลายคนไปเฮ็ดงานต่างประเทศนะครับนะครับ หลายจังหวัดนะครับ แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ในที่ไลน์ด้วยเบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก นะครับ กันตภณโซล่าเซลล์ฝากข้อมูลข้อความไว้ถ้าบ่ได้รับโทรศัพท์บางทีก็เร่งงานครับผม เพราะว่าทีมงานก็ อ่านี่ก็มาแน่ประมาณแน่อันนี้ก็ลูกหลานไปโรงเรียน อันนี้ขาดเรียน <laughs> ไม่ได้ขาดครับผมเขาปิดโควิด <laughs> นะครับ ก็เสาร์อาทิตย์อีกอ่ะสนใจโทรมาสอบถามตามนั้นครับวันนี้ก็อ่ะเดี๋ยวขออะไรเก็บงานเคลียร์งานเดี๋ยวเพิ่นขอขอบพระคุณคุณพี่ อะไรนะเมื่อกี้
ครองชีพครับครองชีพ
คลองชีพเนาะโอ้คลองชีพนะครับผม เอาขอบคุณครับผม